เพื่อนๆครับวันนี้ลมทุ่งจะพาเพื่อนๆมาทดลองตอนต้นทุเรียนครับ และนี่ก็คือทุเรียนหนามดำอายุหนึ่งปีครับเพื่อนๆ วันนี้ลมทุ่งจะลองตอนกิ่งทุเรียนดูว่าเขาจะออกรากไหมนะครับเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันครับเพื่อนๆครับ ขั้นแรกก็คว้านกิ่งก่อนนะครับ
กิ่งเอาประมาณไหน
กิ่งก็กลางอ่อนกลางแก่ครับ เวลาคว้านต้องระวังนะครับกิ่งเขาค่อนข้างเปราะครับ ถ้าเราทำแรงไปเนี่ยมันจะ หักง่ายๆเลยครับผม คว้านเสร็จแล้วก็ แกะเปลือกครับ เขาจะแกะยากนะครับผม ทุเรียนเป็นพืชที่แกะเปลือก เวลาคว้านกิ่งเนี่ยค่อนข้างยากครับ คลิปนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่าลำทุ่งจะ พยายามให้เพื่อนๆได้เห็นทุกขั้นตอนครับ ขั้นตอนการแกะ เปลือกนี้ค่อนข้างจะยากอยู่ครับ ต้องค่อยๆทำนะครับผม ทำอย่างเบามือครับ พยายามลอกเปลือกออกดีๆนะครับมันจะมีเปลือก จนถึงมันจะมีเปลือกแล้วก็มีเยื่อ ค่อนข้างหนาครับ บางทีเราอาจจะเข้าใจผิดว่า เยื่อมันนั้นคือแกนของมันนะแกนของกิ่งมันไม่ใช่นะครับผมนะครับเยื่อแบบนี้ครับ ออกให้หมดครับเพื่อนๆเพื่อที่ว่าจะได้ตัดท่อน้ำเลี้ยงท่อน้ำท่ออาหารให้ให้ให้หมดจุดนะครับ เสร็จแล้วก็ขูด ให้ยาเจริญขาดออกให้หมดครับ เสร็จแล้วเช็ดด้วยผ้าครับเพื่อนๆ ผ้าลำทุ่งไม่รู้หายไปไหนแล้ว เดี๋ยวไปเอาผ้าแป๊บนึงนะครับ เพราะว่าธรรมชาติของกิ่งทุเรียนครับเพื่อนๆมันจะมีเมือกครับ มีเมือกลื่นๆครับผม ลำทุ่งจะเช็ดเมือกนี่ออกให้หมดเลยครับ ให้กิ่งแห้งๆแบบนี้ครับผม หลังจากนั้นก็ทาด้วยน้ำยาเร่งรากครับ นะครับเน้นบริเวณ รอยควันด้านบนนะครับ เน้นบริเวณนะครับผม จริงๆก็ชโลมทั้งหมดนะครับแต่ว่าเน้นด้านนี้ครับ เสร็จแล้วก็ตุ้มตอนครับเพื่อนๆตุ้มตอนลงทุ่งเตรียมไว้แล้วนะครับผ่าไว้เรียบร้อยแล้วครับ เราจะหุ้มด้วยตุ้มตอนนะครับ เอารอยควันที่อยู่ด้านบนนะครับเอาไว้ตรงกลางตุ้มแบบนี้ครับผม ครับแล้วก็ หุ้มครับ รัดด้วยฟาง รัดให้แน่นอย่าให้เขา เคลื่อนได้นะครับ ถ้าเคลื่อนได้เนี่ยรากจะขาดครับเวลารากอ่อนออกมาครับ แล้วก็หุ้ม ควันแล้วก็มัดอีกเปลาะหนึ่งรอยควันข้างล่างนะครับ ค่อยๆทำอย่างเบามือแต่ว่า รัดให้แน่นนะครับเพื่อนๆอย่าให้เขาเคลื่อนได้ครับ แล้วก็จัดรอยผ่าดีๆครับอย่าให้รอยผ่าเพเยอออกมากครับ เพราะว่า ถ้าเพเยอออกเนี่ยเวลาฝนตกแล้วน้ำมันจะไหลเข้ามาแล้วมันจะทำให้ ตุ้มเนี่ยชื้นเกินไปแล้วตุ้มจะเน่าได้ครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ หลังจากนี้หกสิบวันลมทุ่งจะมา รายงานผลให้เพื่อนๆทราบว่าการตอนทุเรียนมันจะออกรากไหมครับเรียนรู้ไปด้วยกันครับขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามชมครับ สวัสดีครับ